สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเส้นวาสนานะครับ ว่าเส้นวาสนาแบบไหนเนี่ยจะดีที่สุดในความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูกันก่อนนะครับ ว่าเส้นวาสนาหมายถึงอะไร เส้นวาสนานะครับจะหมายถึงการดำเนินชีวิต ความหมายของการดำเนินชีวิตเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมองถึงเรื่องของการทำมาหากิน หาการทำงานหาเงินเนาะว่าถ้าทำในช่วงอายุนี้หรือว่าในเวลานี้เราจะหาเงินได้ไหมทำงานได้ไหมได้มากได้น้อย หรือมีปัญหาอุปสรรคหรือเปล่า เราก็จะดูจากเส้นวาสนานะครับ สำหรับเรื่องของเส้นวาสนาเนี่ย ในมือแต่ละคนบ่งบอกได้แค่ว่าดีหรือไม่ดี ได้มากได้น้อย ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของมือนะครับ ว่าเจ้าของมือเขาทำอะไรทำงานแบบไหน ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเส้นวาสนาดีตามมาตรฐานทุกอย่างเลย อันนี้คือดีเนาะ แต่เจ้าของมือนะครับ เป็นคนที่ ทำงาน ด้วยกิจการของตัวเอง อย่างเช่น เปิดร้านข้าวแกง อ่า ข้าวแกงริมทาง ลักษณะนี้ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ค้าขายดี ขายได้มากลูกค้าเยอะ แต่นะครับมันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่า เขาก็จะได้เยอะ ในขีดความสามารถของร้านข้าวแกงข้างทาง แต่ถ้าเกิด เจ้าของมือนะครับ ไปเปิดเอ่อมีกิจการรับเหมาก่อสร้างเนาะ แน่นอนว่าการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็จะมีกำไรที่มากกว่าเนาะ ถ้าเกิดเขามีเส้นวาสนาที่ดีเหมือนกันลักษณะเดียวกัน แต่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรับเหมาก่อสร้าง ก็แสดงว่าเจ้าของมือคนนี้จะต้องมีงานเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามามากจนเขา ทำงานได้ค่อนข้างเยอะมากๆแน่นอนว่ารายได้เขาก็ต้องมาก เมื่อมาเทียบกันแล้วนะครับ ระหว่างข้าวแกงกับรับเหมาก่อสร้างรายได้ก็ต่างกันอยู่แล้ว อันนี้ก็เลย จะจะแนะนำให้รู้ว่าการที่จะดูมือว่าคนไหนจะรวยไม่รวยเนี่ย ต้องดูด้วยว่าเขาทำอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่า ลายมือดี เนินดีโอ้ทุกอย่างดีหมดเลย แต่เขาทำงานเล็กๆ แน่นอนเขาก็จะมีแค่เล็กๆ เมื่อเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเส้นวาสนาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู เรื่องของมาตรฐานของเส้นกันก่อน เส้นวาสนานะครับ หรือเส้นทุกเส้นเลยในศาสตร์ลายมือเนี่ย ต้องมีความคม ความชัด ความลึกเป็นอย่างไร ความคมชัดลึกก็คือเส้นที่เล็ก เล็กเหมือนเส้นด้ายนะครับ แต่มีความคมชัดมองด้วยตาเปล่าเห็นแล้วรู้สึกว่าชัดเจน ไม่มีการพร่ามัวเบลอ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ต้องไม่มีเครื่องหมายเสียหายมาสัมผัส อย่างเช่นเครื่องหมายเกาะ เครื่องหมายดอกจัน ทำให้ความหมายที่ดีๆของเส้นวาสนาเนี่ยลดลงไป เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ เส้นวาสนาที่ดีอย่างน้อยๆต้องยาวมาสัมผัสเส้นใจ นั่นหมายถึงว่าการทำงานหาเงินหาทองเนี่ย ได้ตามที่หวังที่ต้องการ เราจะมายกตัวอย่างเส้นวาสนาที่ไม่ดีนะครับ อันนี้คือเส้นที่ดี เส้นที่ไม่ดีเป็นอย่างไร ก็จะมีเครื่องหมายไม่ดีมาสัมผัสนะครับ เช่นมีดอกจันนะเกิดเครื่องหมายดอกจันขึ้น หรือ มีเกาะเข้ามาสัมผัส มีเกาะเข้ามาสัมผัสนะครับ อ่า ลักษณะนี้หรือแบบนี้ก็ได้ ซึ่งเครื่องหมายต่างๆเหล่านี้ครับ จะทำให้ความหมายของเส้นวาสนาเนี่ย บกพร่องหรือว่าลดลงไป ถ้าพูดเหมือนกับพลังงานความดีงามเนี่ย มันก็จะลดลงไปหรือมาบั่นทอนความหมายให้แย่ลงตามเครื่องหมายนั้นๆนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเส้นวาสนาที่ดีเป็นอย่างไรแล้ว เราก็จะมาดูกันว่าเส้นวาสนาแบบต่างๆเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วให้ความหมายอย่างไร เส้นวาสนาแบบแรกนะครับ ก็จะเกิดจากส้นมือนะครับ ขึ้นมาสัมผัสเส้นใจ อันนี้ก็คือ เส้นวาสนาที่บ่งบอกว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนทำงานค่อนข้างหนัก กว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับ ก็จะมาจากเนินจันทร์ เนินจันทร์นะครับ ก็จะหมายถึงคนที่ทำงาน ค่อนข้างสะดวกสบายไม่หนักหนานัก แล้วก็มักจะมีโอกาสดีๆ แบบไม่คาดฝันเข้ามาอยู่เสมอๆ รวมถึงในการทำงานเนี่ยก็จะมักจะมีคนให้โอกาสหรือคอยช่วยเหลืออยู่สม่ำเสมอ ต่อไปนะครับ เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินอังคารต่ำ เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินอังคารต่ำนะครับ มักจะเกิดกับผู้ที่ จะต้องทำงานเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ชอบใจหรือหวาดกลัว ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ อาจจะเป็นเช่น ต้องทำงาน กงสีของครอบครัวเนาะแต่ว่าด้วยความรู้สึกของเราอาจจะไม่ชอบใจนัก แต่ก็จำเป็นต้องอดทนทำไปเป็นต้นนะครับ ต่อไปก็คือเส้นวาสนาที่มาจาก เนินอังคารสูง ใครที่มีเส้นวาสนามาจากเนินอังคารสูงนะครับ มักจะเป็นคนที่จะต้องมีการต่อสู้แข่งขันช่วงชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ หรือว่าถ้าเกิดค้าขายเนี่ยก็มักจะมีคู่แข่งเยอะเป็นต้นนะครับ แล้วก็เส้นวาสนาหลบที่ราบลำบาก ซึ่งพบได้น้อยมากนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าหากใครมีเส้นวาสนาแบบนี้นะครับ จะเป็นคนที่สบายมาก เหมือนกับเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทองทำอะไรก็สะดวกสบาย ไม่มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาขัดขวางในการทำมาหากินเลย ซึ่งเส้นนี้พบได้น้อยมากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ เส้นวาสนา แบบแรก แบบที่สอง แบบที่สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ ทั้งห้าเส้นเนี่ย ถ้าให้เรียงตามความรู้สึกของผมที่คิดว่าเส้นไหนดีที่สุดเนี่ย ก็จะมีตามนี้ครับ อันนี้ก็คืออันดับหนึ่ง ก็คือเส้นวาสนาหลบที่ราบลำบาก อันดับสองก็คือเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ อันดับที่สามก็คือเส้นวาสนาจากส้นมือ อันดับที่สี่นะครับ ก็คือเส้นวาสนาจากอังคารต่ำ และอันดับสุดท้ายก็คือเส้นวาสนาจากเนินอังคารสูง ซึ่งเส้นวาสนาที่พบบ่อยๆจริงๆแล้วนะครับ มักจะพบอยู่สองเส้นก็คือในแบบที่สองและที่สามนะครับ ก็คือเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ แล้วก็เส้นวาสนาจากส้นมือหรือกลางฝ่ามือเนี่ย มักจะพบเจอได้บ่อย ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เห็นค่อนข้างเด่นชัดนะครับ ก็คือคนที่ทำงานเหนื่อยยากลำบาก แต่ก็ประสบความสำเร็จกับคนที่ทำงานแบบเรื่อยๆสบายๆ แต่ก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน ลักษณะนี้สำหรับเรื่องของลายมือเกี่ยวกับเรื่องของเส้นวาสนาแบบไหนดีที่สุดนะครับ ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าแบบไหนดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ลายมือเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อที่จะได้ตอบข้อซักถามให้หายข้อสงสัยสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ